เพื่อความสุขของลูกแม่ย่อมทำได้ แม้จะให้จ้างวานฆ่าใครไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอก ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ ถ้าเพียงทำให้ลูกหายทุกข์ใจได้แม่ก็พร้อม
สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่รัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา ตำรวจรับแจ้งให้ไปตรวจสอบบ้านของหญิงคนหนึ่ง หลังจากที่เพื่อนเธอแจ้งว่าติดต่อเธอไม่ได้มาหลายชั่วโมงแล้ว แถมอีกฝ่ายยังโทรศัพท์มาหาแต่มีเสียงแปลกๆคล้ายกำลังถูกทำร้ายร่างกายอยู่ ตำรวจทำงานด้วยภาษีประชาชน พวกเขาจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งนี้ สายตรวจเข้าตรวจสอบบ้านมันดูเงียบผิดสังเกต มีร่องรอยคนอยู่ในบ้านแต่เหมือนทุกอย่างจะไม่เงียบไม่ปกติ เจ้าหน้าที่จึงเปิดเข้าไปในบ้านมองหาอะไรบางอย่าง ไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็พบเรื่องราวสุดสยอง ศพหญิงสาวถูกแทงหลายแผล คอเกือบขาด นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านหลังนั้น นักสืบเดินทางมาตรวจสอบ พวกเขาเก็บหลักฐานอย่างละเอียด เลือดที่นองเต็มกำแพงมีร่องรอยการต่อสู้ หญิงสาวทำงานเป็นนักคณิตศาสตร์ที่สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ เธอมีลูกวัยเพียงหนึ่งขวบ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมือใหม่ที่เพื่อนบอกว่าเธอมีความสุขกับชีวิตตอนนี้อย่างมาก แต่ขณะนี้เด็กชายได้กำพร้าแม่แล้ว ฆาตกรรมสุดสยองนี้ทำให้ตำรวจต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น พวกเขาไล่ดูรายชื่อที่ผู้ตายมีความขัดแย้งคดีนี้ไม่ใช่การปล้น ไม่มีทรัพย์สินสูญหาย มันเหมือนการบุกก่อเหตุฆ่าด้วยความแค้น ดูจากบาดแผลที่ถูกแทงจำนวนมาก หากไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่อง ก็ต้องเป็นคนที่มีความไม่พอใจผู้ตายสูงมากๆ นักสืบเริ่มสอบปากคำ ก่อนจะพบความจริงว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครเลยทั้งที่ทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัว ตำรวจหันกลับมาสำรวจอดีตสามีผู้ตาย หากจะมีคนที่ไม่พอใจผู้ตายที่สุด ก็น่าจะเป็นชายคนนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวเขามาสอบปากคำ ตรวจ ดี เอ็น เอ แต่อดีตสามีคนตายยืนยันว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรในคดีนี้แน่นอน เพราะวันที่เกิดเหตุเขาไม่ได้ไปหาผู้ตายที่บ้าน ไม่ได้พบหน้ามาสักพักแล้ว เขาอยู่กับน้องชายที่บ้านก่อนจะออกไปทำงานเข้าเวรดึก เมื่อนักสืบตรวจสอบก็พบว่าเป็นความจริง ตำรวจตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มกับคนตาย แน่นอนมันเกิดจากความรักกำเนิดเด็กขึ้นมาหนึ่งคน แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแห่งความสัมพันธ์ สุดท้ายชายหนุ่มก็เลิกรากับหญิงสาวเพราะไปด้วยกันต่อไม่ได้ อีกอย่างผู้ตายไม่พอใจที่เวลาเอาลูกมาให้อดีตสามีเลี้ยงแม่ผัวก็จะดูแลเลี้ยงตลอด แม้จะหย่ากันแต่พ่อแม่เท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการดูแลเด็กชายหนุ่มเผยว่าครั้งหนึ่งเขาไม่พอใจอดีตภรรยาและได้ทำร้ายร่างกายภรรยาขณะที่กอดลูกไว้ นั่นทำให้ผู้ตายไม่พอใจจึงฟ้องศาลมีคำสั่งห้ามอดีตสามีเข้าใกล้ทั้งตัวเธอและลูกอีกต่อไปเพราะถือว่าเป็นอันตราย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่แค้นถึงขนาดต้องทำให้ลูกต้องกำพร้าแม่อย่างแน่นอน ดูเหมือนแรงจูงใจของอดีตสามีที่จะก่อเหตุฆาตกรรมนั้นมีเหตุผลพอสมควร แต่ ดี เอ็น เอ ชี้ว่าไม่ใช่ ชายคนนี้ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่เป็นชายคนอื่นมากกว่า เมื่อหลักฐานวิทยาศาสตร์ชัดแจ้งขนาดนี้ แม้ชายหนุ่มอดีตสามีจะน่ารังเกียจต่อการทำร้ายผู้หญิงแค่ไหน แต่เขาไม่ใช่ฆาตกรในคดีนี้ ตำรวจเริ่มสืบสวนใหม่ ตรวจทุกความสัมพันธ์กับคนตาย แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า จนดูเหมือนคดีนี้จะกลายเป็นคดีที่ปิดไม่ลงอีกจนได้ แต่แล้วการที่มันเป็นข่าวดังทำให้สื่อให้ความสนใจ มีการนำเสนอข่าวอย่างคลึกโครม ผ่านไปหลายเดือนก็ยังมีคนสนใจอยู่ จนข่าวคดีฆาตกรรมนี้ไปเข้าหูนักโทษรายหนึ่งที่ติดคุกในคดีอื่น และถูกขังอยู่ในเรือนจำ เขาได้แจ้งให้ข้อมูลแก่ตำรวจว่าตัวเขาเองแหละที่เป็นคนฆ่าหญิงสาวคนนี้เอง โดยได้รับค่าจ้างให้ทำ สามพัน ดอลลาร์ และเพิ่งมารู้ว่าได้ฆ่าใครไปก็ตอนที่อ่านข่าวนี่เอง ตำรวจนำ ดี เอ็น เอ นักโทษที่อ้างว่าเป็นฆาตกรไปตรวจ ทุกอย่างลงตัวหลักฐานชัดในที่สุดก็รู้ตัวคนฆ่า แต่คำถามใหม่เพิ่มมาคือใครเป็นคนจ้างวาน นักโทษรายนี้รับสารภาพเพื่อหวังลดโทษลง เขาให้การว่าคนที่จ้างเป็นพยาบาลหญิงชรา ให้งัดบ้านบุกเข้าไปแล้วแทงผู้ตายอย่างโหดเหี้ยม แม่ของอดีตสามีผู้ตายทำงานเป็นพยาบาลอยู่ในวัยชรา ตำรวจคุมตัวเธอมาสอบทันที เมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินก็พบว่าวันที่นักฆ่าอ้างว่าได้รับเงินค่าจ้าง ก็มีบันทึกการโอนเงินจากพยาบาลชราคนนี้ ในที่สุดตำรวจจึงเข้าจับกุมเอมิเลียราราสอายุ หกสิบสาม ปี หลังมีส่วนฆาตกรรมอดีตลูกสะใภ้อย่างโหดเหี้ยม หญิงชราปฏิเสธยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้สั่งให้อีกฝ่ายไปฆ่า แค่ต้องการไปขู่เพราะไม่พอใจที่ลูกสะใภ้เอาหลานหนีไปจากครอบครัวตนเอง แต่ทุกอย่างดูเลยเถิดจนจบที่ฆาตกรรม อย่างไรก็ดีลูกขุนไม่เชื่อ มีคำตัดสินว่าเธอมีความผิดฐานจ้างวานฆ่า ศาลพิพากษาให้จำคุกหญิงชราที่หวังทำเพื่อลูกชายตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ขอลดหย่อนโทษใดๆทั้งสิ้นปิดฉากคดีแสนโหดร้ายที่ทำเอาสังคมต่างตกใจมากว่าหญิงชราท่าทางธรรมดารายนี้จะกล้าจ้างวานคนไปฆ่าอดีตลูกสะใภ้ของตัวเอง เพียงเพราะไม่พอใจที่อีกฝ่ายหย่าและพรากหลานไปได้ลงคอเชียวหรือ แต่มันก็เป็นไปแล้วความจริงยืนยันเช่นนั้น นี่อาจไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่อง แต่ก็เป็นฆาตกรรมที่แสนเลือดเย็นจนเป็นที่เล่าขานว่าบางทีความรักจากแม่ที่มีต่อลูกนั้นอาจจะทุ่มเททั้งหัวใจจนเพียงพอที่จะฆ่าศัตรูของลูกได้ ดังเช่นตัวอย่างจากคดีนี้เป็นต้น